แก้มข้างขวาพวงมาลัยอยู่ดีครับ ดูจากงานครับดูงานครับ อ่ะมาต่อครับชาวเย็นมาเซ แก้มเหมือนกันครับแต่แก้มข้างขวาข้างคอพวงมาลัย ข้างคอพวงมาลัยครับ ฟิล์มลงน้ำเหมือนเดิมทำอะไรเหมือนเดิม แต่เสียงเพลงไม่ใช่ของผมนะครับ ข้างบ้านจัดปาร์ตี้กันครับ
เหมือนเดิมทุกอย่างครับทุกตอนตามปกติที่เราเคยได้ดูไว้
มันของพวกนี้ยิ่งทำมันก็จะยิ่งชำนาญครับ เหมือนตอนแรกๆครับแรกๆผมก็ไม่ได้ โอ โอตัวเองนะครับแต่ว่าโหแต่ก่อนเสียมากเสียมากเสียย่อยเสียยับนะ อ่านี่เราก็ไล่อากาศด้วยกาวพ่นสีนะครับเป่า ปรับเบาที่สุดเลย แล้วก็บานให้มากที่สุดก็คือว่าที่ใช้อย่างนี้เพราะว่าจะอย่าใส่ทินเนอร์เข้าไปนะละลายนะ ที่เราใช้อย่างนี้เพราะว่า เป่าไม่ไหวเลยปากเลยต้องใช้ลมนี้ครับแต่ต้องใจเย็นนะ อย่าเผลอปูดนะ ทะลุเลยนะ อืม เป็นเทคนิคนี้หน่อยเอาไปใช้ได้ แต่ทะลุอย่ามาโทษผมนะ แต่ถ้าทำเล็กทำน้อยๆก็ปากเป่าดีที่สุด จะลมปากนะบังคับได้ง่ายกว่า จัดเลยอย่างนั้นได้ แต่ถ้าใหญ่ แบบนี้ดีกว่า ครับ เดี๋ยวรอครับ โอ้ตัวแรกเกือบลืมนะครับเกือบตกม้าตาย เกือบลืมจำที่จับ ปิดรอยอย่างนี้หน่อยครับเพื่อให้มัน เข้ารูปเข้ารอย ตามร่องตามนี้ต้องปิดด้วยครับ เกือบเกือบเกือบเล็กเกือบเกือบเกือบ ครับเนี่ย เอาละ ได้ละ เช็คอีกที แต่ก็ทำใจไว้แล้วฟิล์มจีนอาจจะไม่ถึงข้างในครับ มันเหลี่ยมมุมมันสิบล้อมันเยอะ อ่ะ ถึงพามพาม เดี๋ยวนะครับ ปึ๊บปึ๊บ นิดนึงนิดนึงโอเคโอเคโอเค โอเคน่าเกลียด โอเคอยู่ครับประมาณนึง ครับ โอเคป่ะ นี่หน่อยก็ถึงเหมือนกันแต่บางเพราะว่ามันยืดมัน เราไม่ได้เจาะรู เราก็ไม่อยากให้เขาเสียแต่มีวิธีเรามีวิธีเราเรามีวิธีทำนะครับอ่ะ ถือว่าโอเค เอ๊ะงานที่ดูยากทำไมเสร็จงานที่ดูง่าย ครับ เราสักครู่เราสักครู่ ถือว่าเติมน้ำไปตัวนะครับ คนยังน้อยอยู่ไม่ได้ทำปั๊มครับไม่ได้ทำปั๊มลากเข้ามา ก็ขอให้ เอฟ ซี ติดตามกันนิดนึง เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ น้องเด็กหัด เพิ่งหัดลงฟิล์ม ครับ ฮันแน่ งานจีนครับงานจีนครับประมาณนี้ครับ
ถูกใจกดไลค์ชอบใจกด ซับสไครบ์ครับ ขอบคุณครับ